บอยพี่น้องมาที่นี่มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่เบิ่งเชอรี่ เชอรี่หน่วยบักยางไงเลยหวานเจี๊ยบจ่อยเจี๊ยบคุณเอาพญายพดเอาแล้วเอาสวัสดีแฟนคลับก่อน
สวัสดีครับ
Happy New Year ก่อน
Yeah, Happy New Year, everyone.
บ่ คุณน่ะ มามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันนี้ก็เป็นแฮมบัดนี้ก็ กุ้ง เบิ้งกุ้ง เฮ็ดเองได้กุ้งนี่คุณน่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอัน อันยังน้องน้องนี่ขอน้องก็
กั้ง
กั้งกั้งสามตัวบอกยังไงได้อบ อบกระเทียม กระเทียมอัน pepper แล้วก็ชีส บูไปมาปูบัดที่นี่มามามาพี่น้องมาเลิศสนังแกนมาลุยน้ำกันพี่น้อง พี่น้องบัดที่นี่ลุยลุยลุยมาแล้วพี่น้องบูเลิศสนังแกนเลย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บูสวัสดีจ้ะพี่น้องทุกคนสู่คนเลิศสมัยแกนเลยมาบัดที่นี่มากินข้าวน้ำกัน มีอย่างแนวอุ่นหลายครับพี่น้องเอ้ยคุณน่ะสวัสดีแฟนคลับก่อนไหมเด้อ ดูเอ็น on camera นะเหมือนลูกสาวไปอยู่ข้างๆอืม
Yeah, สวัสดีครับ Wow.
ลูกสาวขี้อาย มาเป็นอินลุยลูกหลานลุยคนเก่ง มีกั้ง มีกั้งแล้วก็มีอันนี้ อู้โชว์นี่ใกล้ๆที่แฟนคลับพอดูน้องหันเต็มเต็มๆจอพอแล้วอู้สุดยอดเลยเนาะ
นี่กุ้ง
กุ้ง อืม
น่ากินก็จ้ะ
กุ้งแล้วมีก้ามปูพุ่นน่ะ ก้ามปูยักษ์ ก้ามปูยักษ์โอ้เลิศสมันเต็มเลยเอาลุยบัดที่นี่
แล้วก็มีกั้ง
อืม
กั้ง
ลุยลุยลุย
กั้งก่อน
โอ้ทุกแฟนครับพอนี่ยะเองนะนี่ บ่ได้ซื้อเพิ่นเด้ซื้อเพิ่นมาเฮ็ดเอง
แม่เป็นคนทำ
อืมพ่อแม่เฮ็ดอาหารเก่งบ่น้องบ่
น้องเป็นคนสั่ง
<laughs> น้องเป็นคนสั่งแม่เป็นคนเฮ็ด
ก็
โอ้ย
มีอันนี้ตรงนี้
อืมพุ่นน่ะ
อันนี้ไว้กิน
เอาเข้าใกล้ๆลูกแกนใหญ่แกนหลวง
ตรงก็จ้ะ
บ่ดอเออแกนใหญ่แกนหลวงวันนี้เชียร์ก่อนมาเชียร์ก่อนเร็วๆชนแก้วก่อนชนแก้วก่อนไม่เมาไม่เลิกวันนี้เชียร์โชคดีจ้ะพี่น้องทุกคนทุกคน
Cheers.
Happy New Year ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม
Happy New Year, what?
Can you say Happy New Year ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
No, can't say that.
แหม too long for you เนี่ยพ่อใหญ่บอกไทยบ่ได้อืมบอกได้สองสามคำ <laughs> มาที่สิลุยแล้วบัดที่นี่
กินอะไรอย่างก่อนเนี่ยเอาข้าว
เอาเข้ากันน้องๆเนาะ ข้าวเหนียวขาดบ่ได้ที่ข้าวเหนียวเด้ โอ้บ่ได้
ตัวใหญ่มากจ้ะ
กล้องข้าวเหนียว
โอ้
อู้ อู้เป็นไงค่ะใส่ขี้ใส่หยังออกมาแล้ว เอาลูกอ่ะ กินวันนี้บ่ต้องมาอู้ใช่ไหมอู้
กินแหม
อืมผู้สาวปั่นข้าวใหญ่พุ่น
โอ้ยน้องชอบอันนี้
อู้แม่ลืมทายน้ำจิ้มคือแฟนคลับฟอบ่
แล้วก็
นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่แม่เนี่ยบดสุดสุดยอดเลย
น้ำจิ้มแซ่บมาก
น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มแบบว่าซีฟู้ดไหม อืม จิ้มซีฟู้ด
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวแซ่บมาก
อืม รสสมันจังเลย กินกับปูนี่อืม
น้องกับมีของน้องเอง
จำเปะเลยเนาะ
คนละคนละถ้วยเลย
จำเปะ อืม
Sunday lunch.
อืม อืมฟูไหม
Do you want this one with your prawn?
I have
อืม
Oh, you have.
one each.
Oh, okay.
I have to seafood.
I have two.
อ๋อ I have to I have to อันนั้นเอาหนึ่งไปใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลย
Ah,
เอานั่นก่อนเลย
อืมใหญ่ๆเลยว่ะโอ้เดือดสนใจเลย
น้องกินอันนี้ก่อน
อืมนี่นะเขี่ยเบิ้งติดโอ้แกะเอาแกะเอาคุบแบบว่าสุดยอดเลยดิ Good มาแล้ว
excellent.
Excellent นะ I'm good cook อ่ะ
Mm. Yeah.
อืม
What do you think I married you?
ก็ต้อง good cook มาอยู่สิบอยู่เลยเอามันสดแต่
มาแหละ
ปูน่ะสดสด
มันเป็นชีส
สดแซ่บกินข้าวกับหนึ่งปูครับอืมอันนี้ก็เป็นแฮม
I tell you what, that ham's very nice.
อืมพูด apple sauce apple apple sauce กินกับนี่อันนี้อีสานซอส
มันจะเข้ากันยัง
กระลองพอก็ try
Isan sauce with with ham.
อืม try ก็ try อืม
Asian fusion.
อืม
Mm.
try everything actually very nice อืมถ้าบ่ลองบ่ฮู้อืมฝรั่งบ่เคยเห็นอันคนไทยอีสานกินแฮมกับกัน seafood sauce นั่นแหละแซ่บอืมเลิศอืม
กุ้งอร่อย
อืมกุ้งแล้วบอกไง
What's that?
อ่า
อีหยังเนาะบัดนี้
I don't know English กั้งอะ
เอ่อ Crayfish I don't know.
Hmm?
I don't know name. Not lobster.
Not
Not lobster, not prawn.
Oh, yeah. <clears throat>
um
Mm.
crayfish.
I don't know.
No.
You remember Auntie Janine uh like to eat, she go looking in the in the farm, right? And then you say she eat a lot, but that one small one, but this one the big one.
Mm. Yeah.
What is the name? อ่า
Oh,
กั้ง
forget.
มาดูกันภาษาอังกฤษนะพี่น้องมาอยู่ออสเตรเลียสิบกว่าปีภาษาอังกฤษกันบ่ฮู้จัก อ๋ออะไรนึกออกเอา ขยับขยับมันจะ
I can't,
บอกเลย
I can't think of the name.
อืมเนาะ
I know what they are though.
อืมอืมแบบ This prawn is amazing.
อูเหมาะ
อืม
เต็ง
I eat the hot while it's hot and I have prawn later.
อืมอร่อยแซ่บ
นี่อากาศเหมาะ
อืมฝนมาตก
หมาฮ้อนมาหนาว
น้องน้องใช้บ้านวันปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะว่ายายชมมักกวาดบ้านถูบ้านดูดฝุ่นสินะน้องไทยว่าซักผ้าอย่างสินะทำความสะอาดบ้านอย่างสินะน้องไทยว่าแม่
แดดออก ห้ามทำ
ห้ามทำเด้อสิ
สองวัน
สองวันเป็นน้องเลยว่าอาบน้ำได้ก็ <laughs> บอกบ่ให้ทำความสะอาดบ้านบ่ให้ถูบ้านบ่ให้บ่บ่ให้ซักผ้าบ่ให้ถูบ้านบ่ให้หยัง
ห้ามซักผม
ห้ามซักผมถ้าห้ามซักผมนี่อาบ น้ำได้ปะ
I have no idea what they're talking about.
<laughs> I talking about New Year. You heard in Thai Thai New Year they are believe believe about in Thai New Year, right?
เจือมาจากจีนเหรอ
Mm, yeah.
I think so.
Yeah, the Thai say maybe from China they believe from New Year New Year the China or Thailand, I don't know. I just know from Thai today she say cannot not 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 wash hair,
Not cut hair.
not cut hair, not washing, not clean the house for New Year.
Two days.
Mm, for for two days.
Last day and first day.
Mm, mm.
Why?
For lucky.
For lucky. Mm. But ฝรั่ง don't know. I just know now. Mm. Because Asia Asia people they believe it, you know. But it's good, not hurt anybody. Mm.
โอ้
อืมไงอย่างไงบ้าง
นอนเหมาะ
อืมเห็นฝนนั้นมันเป็นเส้นๆก็มองไม่เห็นหรอกก็ต้องอยู่ไกลอืมพอตั้งกล้องไว้ใกล้บ่เห็นพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็สิจมไงอืมว่าคือบ่ให้เห็นข่อยสินะอืมแล้วตั้งกล้องไว้ไกลให้เห็นเล่านั่น
ยายจะให้ดูยายเอามือน้องเลย
อืมในแบบนี้เนื้อมันว่าเนื้อเป็นเส้นๆเลยอืม
ปิดหน้าแม่ได้เลย เห็นก็จะ
เนื้อเป็นเส้นๆเลย
ใหญ่มาก แต่น้องแกะนี่มาได้ไหม
ได้ไปได้ไม่หรอกครับอืมแม่แกแม่ก็กินหมดอ่ะ
น้ำจีนคือแกะ
อืมโอ้
ต้องทุบก่อน
บันถ้าทุบมันจะเละหมดอ่ะลูก
น้อง
อืม
กล้าม
กระทุบมันเละหมดอ่ะ
กล้ามใหญ่ นี่จ้ะ
น้องบ่ลวกน้องบ่เอาจอนงะยังแม่ก็เอาจอนงะคำเดียว โอ้น้องเลย อ่ะน้องงะนี่เองโอ้ไปครับพอแล้วไงจะไงวะแกออกแล้ว ไม่ได้กินอ่ะนี่พอแล้วพอแหมบอกอ้วนแล้ว
อืม
อ้วนมาแล้วไม่ได้กินอ่ะตกมือต๊ะ
โต๊ะเราไม่ได้กินนะ
ตกตกมือต๊ะสมน้ำหน้า You want to try this seafood on and this crab ไหมเด้อ
No thanks.
บอกพ่อยังบอกไปกิน
มันเป็นหมอ
พ่อยังบอกมัก แล้วมาเป็นกุ้งแบบนี้เป็นกินอยู่นี่ เหมือนเพิ่นมักอยู่ กุ้งมัน
น้ำจิ้ม
น้องใช้ว่าอันแม่เนี่ยกุ้งส้มไหน ล้ำใส่อันมะนาวสองหน่วยสองหน่วยไงนะ
น้ำจิ้มหมออ่ะ
เผ็ดด้วยนะน้องนะ
เผ็ดส้มหวาน
อืม
ห้องน้ำไผ่ห้องน้ำมันเด้อ
อืม น้องใช้ว่าของน้ำไปของน้ำมันอืม พ่อใหญ่พ่อสีอิ่มเหรอ ถ้ากันยิงเขาอย่างนั้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กินก่อน อืม
อืมเนื้อหวาน
เนื้อหนักขนาดเนาะ เนื้อมันเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะ Beautiful day today.
อืม
The wind's cold.
Mm, really cold, huh? Yeah, but very strong sun. But very quiet. I think somebody go, everybody go out. Oh, it is lunch time.
No, they have to stay home.